สเต็มเซลล์หรือเซลล์ต้นกำเนิดเป็นเซลล์อ่อนที่ไม่มีหน้าที่ของเซลล์ที่เฉพาะเจาะจงแต่สามารถแบ่งตัวขึ้นมาใหม่ได้ และพร้อมจะเจริญเติบโตเปลี่ยนแปลงเพื่อไปทำหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งที่เฉพาะเจาะจงได้หรือกลายเป็นเซลล์ของเนื้อเยื่อชนิดต่างๆในร่างกายได้เช่นกัน โดยปกติเซลล์แต่ละเซลล์ในร่างกายของมนุษย์จะทำหน้าที่เฉพาะเจาะจงอย่างใดอย่างหนึ่งจะไม่ย้อนกลับมาเป็นสเต็มเซลล์อีกหรือเซลล์ต้นกำเนิดอีกสเต็มเซลล์มีศักยภาพที่จะพัฒนาไปเป็นเซลล์ต่างๆในร่างกายได้เกือบทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นเซลล์ผิวหนังเซลล์กล้ามเนื้อเซลล์ประสาทเซลล์สมองหรือเซลล์เม็ดเลือด โดยควบคุมพื้นที่เซลล์เนื้อเยื่อสามประเภทได้แก่ หนึ่ง เอนโดเดิร์มเซลล์ตับเซลล์ไตเซลล์ต่อมไทรอยด์ สอง เมโซเดิร์ม เซลล์กล้ามเนื้อเซลล์กระดูกเซลล์เม็ดเลือดเซลล์เนื้อเยื่อเกี่ยวพัน เอ็กโทเดิร์มเซลล์ผิวหนังเซลล์ประสาทเซลล์ทางเดินอาหารเป็นต้น เมื่อเซลล์ต่างๆในร่างกายถูกทำลายเนื่องจากสาเหตุต่างๆร่างกายจึงไม่สามารถสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาทดแทนได้ ดังนั้นร่างกายจึงต้องการสเต็มเซลล์เพื่อเข้ามาฟื้นฟูเซลล์ที่ถูกทำลายไป โดยในศตวรรษที่ สิบเก้า นักชีววิทยาได้ทำการศึกษาค้นคว้าและเพาะเลี้ยงสเต็มเซลล์ได้จากเนื้อเยื่อของสัตว์ของรกเด็กทารกของเลือดที่สายสะดือทารกจนสำเร็จ และได้ใช้กับผู้ป่วยได้อย่างน่าอัศจรรย์ แต่ก็ได้รับการต่อต้านจากกฎหมายในหลายๆประเทศเช่นกัน ต่อมานักวิทยาศาสตร์ชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่ชื่อดรเฟรส ซุลลี่ได้ทำการพัฒนาเทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่โดยการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อจากพืชซึ่งเราเรียกเทคโนโลยีนี้ว่า ไฟโตเซลเทค ทำให้สเต็มเซลล์จากพืชและนำมาซึ่งผลิตภัณฑ์ที่ชื่อว่า double stemcell จนได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่นในยุโรปปี สองพันแปด double stemcell เป็นเซลล์ต้นกำเนิดที่ใช้การผสมผสานเทคโนโลยี Sweet Phytocelltec Malus Domestica คือเซลล์ต้นกำเนิดจากแอปเปิลและ Phytocelltec Solar Vitis หรือเซลล์ต้นกำเนิดจากองุ่น และผลอาซาฮีเบอรี่ที่อุดมไปด้วยสาร antioxidant ช่วยบำรุงผิวของคุณจากภายในสดใสสู่ภายนอก จนนำมาซึ่งผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่า Double Stem Cell ซึ่งเหมือนกับเซลล์ต้นกำเนิดในร่างกายของมนุษย์ โดยจะทำหน้าที่เข้าไปสร้างเซลล์ใหม่ทั่วทั้งร่างกายเพื่อทดแทนเซลล์เก่าที่เสื่อมไปแล้วได้อย่างเต็มประสิทธิภาพและน่าอัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง นอกเหนือจากนั้นคุณประโยชน์ของ double stem cell ยังช่วยในเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุด ลดการอักเสบ ความเจ็บปวดข้อต่อ โรคข้ออักเสบและกล้ามเนื้อ โรคกรดในกระเพาะ โรคระบบประสาทไหลเวียนของหัวใจและหลอดเลือด และจำเป็นต่อการทำงานของตับ ไต และการขับสารพิษในร่างกาย ทำให้สุขภาพผิวที่ดี ลดริ้วรอย และผู้ที่มีปัญหาโรคสายตา โรคเกาต์ โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือด โรคภาวะโลหิตจาง ระบบย่อยมีปัญหา โรคหอบหืด ภูมิแพ้ โรคหวัดหรือเจ็บป่วยบ่อย โรคเหนื่อยง่ายและอ่อนเพลีย โรคคอเลสเตอรอลสูง และช่วยชะลอความชรา คงความเป็นหนุ่มสาวได้ยาวนาน เนื่องจาก Double Stem Cell เป็นนวัตกรรมที่ล้ำสมัยของไฟโตเซลเทค เทคโนโลยี จึงสามารถซึมผ่านใต้ลิ้นและผ่านไปยังส่วนควบคุมประสาท จนไปถึงเซลล์ต้นกำเนิดต่างๆในร่างกายได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำ ไม่สิ้นเปลือง จึงทำให้เพียงพอกับการบริโภคในแต่ละครั้ง นอกจากนี้ double stem cell ยังมีอัตราเสี่ยงต่อการติดเชื้อน้อยกว่า สเต็มเซลล์ที่ได้จากสัตว์และรกของเด็กทารกอีก ทั้งยังมีกระบวนการผลิตที่ง่าย ใช้ต้นทุนที่ต่ำ และมีประสิทธิภาพได้มากกว่า จนทำให้ผลิตภัณฑ์นี้ได้รับความเชื่อมั่นจากบรรดาเหล่าคนดังมากมายของโลก ไม่ว่าจะเป็นมิเชล โอบามา กวินเนส บันโท เจนนิเฟอร์ โรเปส เฮเลน เบรียเรน ดังนั้น double stem cell จึงเป็นสุดยอดนวัตกรรมที่นำสมัย ทำให้คนทั่วโลกให้ความไว้วางใจที่สุดในทศวรรษนี้ double stem cell